สวัสดีครับ EP นี้มาคุยกันในเรื่อง 10 สิ่งที่ต้องบอกตัวเองเมื่อคุณกำลังสูญเสียแรงจูงใจนะครับ ในเส้นทางการต่อสู้ชีวิต ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าการสูญเสียแรงจูงใจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างความล้มเหลวในการทำโปรเจกต์หรือว่าการลงทุนเพื่ออนาคตครั้งใหญ่ หลังความผิดหวังจากความรักที่คุณจริงจังมาก หรือตอนที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คุณคิด การประสบกับการสูญเสียแรงผลักดันและพลังใจอาจจะเป็นเรื่องที่น่าท้อแท้ใจ แต่ว่าอย่าเพิ่งรู้สึกแย่เกินไป คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนเหนื่อยและท้อในบางครั้ง แต่เรายังมีทางออกเสมอนะครับ และแม้ว่าจะไม่มีวิธีที่แก้ไขอย่างรวดเร็วและเป็นสูตรสำเร็จสำหรับความทุกข์ยากที่จะทำลายความมุ่งมั่นและแรงจูงใจของคุณ แต่ว่าก็มีบางสิ่งที่คุณสามารถบอกตัวเองได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถกลับมาเดินถูกทางได้อีกครั้ง ต่อไปนี้คือ 10 วลีหรือประโยคที่คุณควรพูดกับตัวเอง เพื่อให้มีแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจอยู่เสมอ เมื่อคุณรู้สึกว่ามันกำลังลดลงนะครับ ข้อ 1 ฉันเชื่อว่าฉันเคยเผชิญกับความท้าทายมาก่อน และสามารถเอาชนะมันได้อีก คุณเคยเผชิญกับความท้าทายมาก่อน และคุณเคยเอาชนะมาแล้ว และคุณต้องมั่นใจว่าจะทำได้อีกครั้งหนึ่ง จากการวิจัยของ Child Mind Institute กล่าวว่า กุญแจสำคัญก็คือ กรอบความคิดของคุณ ถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายของคุณเป็นเรื่องง่ายและทำได้ มันก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ ในทางกลับกัน ถ้าคุณเห็นแต่อุปสรรคที่คุณคิดว่าคุณไม่มีทางผ่านมันไปได้ในเส้นทางของคุณ คุณก็จะไม่มีโอกาสผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนจริงๆ และขอให้เชื่อเถิดว่า ไม่ว่าคนส่วนใหญ่จะมองความฝันของพวกเขาอย่างไร ว่าทำได้หรือไม่ได้ สิ่งต่างๆก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ความคิดของคุณเป็นคำทำนายที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณเองเสมอ ทุกๆอย่างในชีวิตขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนรูปแบบความคิด ลองเปลี่ยนจากคำว่าฉันทำไม่ได้ หรือสิ่งนี้ยากเกินไปมาเป็นฉันทำได้และมันจะสนุก จากนั้นก็คอยดูผลมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ข้อ 2 แล้วสิ่งนี้ก็จะผ่านไปเช่นกัน ประโยคนี้มาจากสำนวนภาษาอังกฤษที่ว่า this too shall pass นี่เป็นวลีทั่วไปที่พูดกันติดปาก และมันก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่สุดเช่นกัน พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้น ลมจะเปลี่ยนทิศ น้ำทะเลจะเปลี่ยนเส้นทาง และในที่สุดฝนก็จะหยุดตก สำหรับบางช่วงของชีวิต โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในความยากลำบาก อาจจะดูเหมือนนานชั่วนิรันดร์กว่าที่จะผ่านไปแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งก็จะผ่านไป และเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาตามกาลเวลาเสมอ คุณไม่ได้เป็นข้อยกเว้นใดๆ ไม่ว่าคุณจะพบกับอะไร เจอกับอะไร ยากลำบากแค่ไหน สุดท้ายแล้วสิ่งนั้นก็จะผ่านไป ข้อที่ 3 ก้าวเล็กๆนำไปสู่ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ ขั้นตอนแรกในการบรรลุเป้าหมายก็คือการลงมือทำ แต่เป็นเรื่องง่ายที่จะถูกครอบงำด้วยความรู้สึกยากและยิ่งใหญ่ของสิ่งที่คุณต้องการ และคุณรู้สึกว่าไม่มีทางที่จะเริ่มก้าวไปสู่สิ่งนั้น ความจริงก็คือก้าวเล็กๆนำไปสู่ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆและสร้างความสำเร็จตามลำดับของคุณ จะช่วยให้คุณสร้างแรงผลักดันทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง และทำให้เกิดความสามารถที่มากขึ้นของคุณในการที่จะบรรลุสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะครับ ข้อ 4 ฉันสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์นี้ คุณไม่ใช่คนแรกที่มีวันที่แย่ มีเวลาที่ทุกข์ และก็ผิดหวัง และคุณไม่ใช่คนสุดท้าย สิ่งสำคัญก็คือคุณเรียนรู้จากความผิดพลาด และก้าวไปข้างหน้าในทางบวก หากบางอย่างไม่ได้ผล อย่าเหยียบย่ำ อย่าดูหมิ่นตัวเอง เรียนรู้จากประสบการณ์ และลองใหม่อีกครั้งด้วยกลยุทธ์หรือแนวทางใหม่ๆ หากมีคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ ในสิ่งที่คุณเองก็อยากทำให้สำเร็จ ซึ่งอาจจะรวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวไปจนถึงเป้าหมายในอาชีพ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขา ให้มุ่งเน้นไปถึงสิ่งที่คุณมีเอกลักษณ์และพิเศษแทนนะครับ สิ่งสำคัญของคำว่าความสำเร็จ ไม่เพียงแต่สำเร็จเฉพาะตัวคนคนหนึ่งเท่านั้น แต่การทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม ก็คือความสำเร็จที่สำคัญเช่นกัน เราต้องการคนทุกประเภทที่ทำงานร่วมกันเพื่อทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่น ภารกิจรักษาสันติภาพทั่วโลกหรือความก้าวหน้าทางการแพทย์เป็นต้นนะครับ และจำไว้ว่าประสบการณ์ที่แย่จะช่วยให้คุณเข้าใจคนอื่นได้ดียิ่งขึ้น มอบความรักให้คนอื่นได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าคุณเคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาด้วยตัวเองนั่นเองครับ ข้อ 5 ฉันขอความช่วยเหลือได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่ต้องดิ้นรนกับสุขภาพจิตและแรงจูงใจที่สูญเสียไปของคุณ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลย มีคนอีกหลายล้านคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตทุกวัน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง คุณสามารถขอคำปรึกษา หรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวของคุณ หรือติดต่อผู้เชี่ยวชาญ อย่างเช่นแพทย์และนักบำบัดที่เชี่ยวชาญ ที่จะช่วยให้คุณจัดการกับความวิตกกังวล สภาวะซึมเศร้า และอื่นๆ แม้แต่การเข้าร่วมชุมชนออนไลน์ ซึ่งยินดีจะรับฟังคุณเสมอ ข้อ 6 ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่คนเดียว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนที่สามารถช่วยคุณได้ และพวกเขาต้องการช่วยคุณ คุณสามารถออกไปใช้ชีวิตกับคนบางคนที่ยังคงรอที่จะรักและให้ความหวังแก่คุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวของคุณก็ตาม บางทีอาจจะเป็นแค่คุณไม่เปิดใจรับพวกเขา หรือคุณคิดมากไปเองว่าไม่มีใครต้องการคุณ ทั้งๆที่ในมุมกลับกัน พวกเขาอาจจะกำลังรอให้คุณกลับไปหาและอยู่ด้วย หากการพูดคุยหรือสอบถามแบบเห็นหน้ากัน ไม่ได้ผลสำหรับคุณ หรือเลวร้ายที่สุดคุณไม่มีคนที่รู้จักจริงๆ ก็ยังมีชุมชนออนไลน์อีกมากมายในทุกวันนี้ที่ผู้คนจะฟังคุณโดยไม่ตัดสิน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการจัดการสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกับคุณนะครับ ข้อ 7 ฉันสามารถปรับเป้าหมายหรือแนวทางของฉันได้ เมื่อคุณรู้สึกไม่มีแรงจูงใจ อาจจะเป็นเรื่องง่ายที่จะติดอยู่กับความซ้ำซากจำเจ และคิดว่าเป้าหมายของคุณเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คุณสามารถปรับแนวทางหรือเปลี่ยนเป้าหมายทั้งหมดของคุณได้หากว่าจำเป็น เช่น หากคุณพยายามลดน้ำหนักแล้ว แต่ยังไม่ได้ผล คุณอาจจะลองเพิ่มการออกกำลังกายเข้าไปในกิจวัตรประจำวัน แทนการมุ่งลดแคลอรี่ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว หรือกลับกัน คุณอาจจะลองกินอาหารให้น้อยลง1มื้อต่อวัน แทนการกินอาหารคลีน หรืออาหารเพื่อสุขภาพตลอดทั้งสัปดาห์ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อและรู้สึกอยากเลิกกิน คุณอาจหาเวลาว่างจากการออกกำลังกายเพื่อไปโฟกัสกับด้านอื่นๆของชีวิต อาจจะแบ่งเงินแต่ละเดือนไว้เพื่อซื้ออาหารแทนการซื้อของใช้แต่ละอย่าง ซึ่งอาจจะช่วยให้คุณป้องกันการใช้จ่ายเกินตัวไปได้ด้วย ประเด็นก็คืออย่ากลัวที่จะทดลองวิธีการต่างๆ จนกว่าจะเจอบางอย่างที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ ข้อ 8 ฉันสามารถโฟกัสไปยังสิ่งที่ฉันสามารถควบคุมได้ คุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ แต่คุณสามารถทำบางอย่างเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี หากแรงจูงใจของคุณดูเหมือนกำลังจะลดลง ให้เตือนตัวเองว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกสิ่งไว้บนบ่าของคุณทั้งหมด มีสิ่งต่างๆมากมายที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ รถติด ความชอบ หรือแผนการของคนอื่นๆ เป็นต้น แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจทำให้งานของคุณเสร็จได้ยากขึ้น หรือรู้สึกว่าคุณทำอะไรได้ยากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หยุดหรือชะลอความก้าวหน้าของคุณได้ทั้งหมด มันแค่ทำให้ชีวิตของคุณยากขึ้นกว่าปกติในขณะนี้เล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา คุณสามารถวางแผนและทำในส่วนที่คุณควบคุมได้ และส่วนใหญ่มันก็ช่วยคุณได้มาก ข้อ 9 ฉันฉลองชัยชนะเล็กน้อยได้ เป็นเรื่องง่ายที่จะดูถูกตัวเองเมื่อคุณไม่ก้าวหน้า หรือว่าคุณล้มเหลว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สิ่งสำคัญคือคุณต้องฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆ แม้ว่าตอนนั้นจะดูเหมือนไม่มากก็ตาม อย่างเช่น หากคุณตั้งใจจะลดน้ำหนัก 10 กิโลกรัม เมื่อลดได้ 3 กิโลกรัม คุณก็สามารถฉลองเล็กๆ หรือให้รางวัลบางอย่างกับตัวเองได้ครั้งหนึ่ง เมื่อคุณเห็นสิ่งที่คุณทำสำเร็จและรู้สึกดีกับมัน ระดับแรงจูงใจของคุณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้อ 10 ฉันใจดีกับตัวเองได้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณกำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยสิ่งที่คุณมี ซึ่งก็ไม่เป็นไร บางครั้งสิ่งต่างๆไม่ได้ผล แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า คุณเป็นคนล้มเหลวหรือเสียเวลาไปเปล่าๆ แต่หมายความว่าคุณจะไปต่อและไม่ทำผิดพลาดซ้ำเดิมอีก เพราะว่าคุณมีบทเรียนแล้วนั่นเอง ที่สำคัญก็คือคุณต้องไม่โกรธตัวเอง ไม่เหยียบย่ำและดูถูกตัวเองด้วยคำพูดเชิงลบนะครับ คุณสามารถควบคุมบางสิ่งในชีวิตของคุณได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด หากมีบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคน อย่างเช่น คนอื่น ก็อย่าพยายามกังวลกับมันมากเกินไป เพราะว่าการกังวลรังแต่จะนำความเครียดมาสู่ชีวิตของคุณมากขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณมีแรงกระตุ้นอีกครั้งได้ยากขึ้นในภายหลัง เมื่อคุณกลับมาสู่เป้าหมายปณิธานของคุณในที่สุดนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ